สารวัตร มีอะไรกันครับเนี่ย
คุณตาไม่ได้บอกคุณสินะ ว่าไอ้ช่วงเนี่ย ขึ้นไปบนห้องคุณสีตาหวังทำไม่ดีไม่ร้าย นงอยู่พอดีเกือบจะซวยไปด้วยอ่ะนี่โชคดีนะที่นงตอบโต้ได้จนมันหนีไปอ่ะ
ตา ทำไมคุณไม่ยอมบอกผมครับ
วอใจเย็นๆก่อนนะคะ
ใจเย็นได้ยังไงล่ะครับตา ถ้าเป็นตาอยู่บนห้องอะถ้าไม่ใช่นงคุณจะเป็นยังไง คุณไม่ได้แข็งแรงบึกบึนเหมือนคุณนงนะครับ
นี่ชมใช่ไหมคะเนี่ย
คุณไม่ต้องพูดเลยนะ เรายังเคลียร์ไม่จบ
ป้าว่าแล้วคนเร็วๆพวกนี้คุณหนูอ่ะไม่น่าเข้ามาอยู่ในบ้านเลย
ใช่ อย่าให้เจอหน้ามันอีกนะ เจอหน้าจะเอาจอบฟันหัวให้แบะเชียว
ผมให้คนไปตามจับแล้ว แต่ยังหาตัวไม่เจอ ผมก็เลยมาถามคุณนี่ไง
บอกมาเลยลูกสาวลูกชายแกอยู่ที่ไหน ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่รู้ อย่ามาโกหก จับมาเลยค่ะสารวัตรข้อหาปกปิดค่ะ
อย่าไปคาดคั้นเลยค่ะ นมชอยแกคงไม่รู้จริงๆนะคะ
หนูอะ
นี่ตา คราวนี้ผมไม่ยอมจริงๆนะครับ ถ้าผมเจอมันมันโดนผมแน่
วอคะ คือจริงๆแล้ว
นี่พวกคุณ ซุบซิบอะไรกัน ปิดบังอะไรผมอยู่ใช่ไหม
เอาไว้คุณเจอเองดีกว่าค่ะ ฉันก็ยังบอกอะไรคุณตอนนี้ไม่ได้
ยังไงผมก็ไม่ยอมให้พวกเขาอยู่นี่นะครับตา
ตำรวจอะ ปอน เอาไง อะไร
พี่กรณ์ไปสิ
ออนก็ไปด้วยกันสิ ออน ออน ครับ สารวัตรมาที่นี่แต่เช้า มีอะไรหรือเปล่าครับ
ไอ้ช่วง ขึ้นไปบนห้องคุณสิตา เกือบทำอะไรแฟนผมแล้ว คุณรู้ไหม ว่ามันอยู่ที่ไหน
ผมก็นึกว่าเรื่องอะไรซะอีก
เรื่องอะไร
เปล่านี่ครับ เอ๊ะจริงๆมันไม่น่าทำตัวแบบนี้เลยนะครับ ทั้งๆที่คุณสีตาเองเนี่ยเธอก็ดูแลมันมาตลอด มันเลวจริงๆครับสารวัตร
คุณตอบผมมาดีกว่า ว่าคุณรู้ไหม ว่ามันหายไปไหน
เอ้า ก็ผมบอกแล้วไงครับว่าไม่รู้ และอีกอย่างหนึ่งมันเป็นแค่ลูกแม่นม ไม่ได้สนิทกัน เอาเป็นว่าถ้าคุณสารวัตรเจอมันที่ไหนแล้วก็ จับมันได้เลยครับ เพราะคนเร็วๆอย่างมัน ผมก็ไม่เอาไว้เหมือนกัน
สารวัตรครับ จากการตรวจค้นห้องของนายช่วงโชติเราพบยาเสพติดจำนวนหนึ่งครับเป็นชนิดเดียวกับที่พบคราวก่อน
ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน